เครื่องนี้จบไปในงบ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ได้เครื่องหล่อๆอย่างนี้เป็นราคาเฉพาะเครื่องยังไม่รวมหน้าจอนั่นเองนะครับผมเครื่องนี้นำทีมโดย ซี พี ยู Intel Core ไอ สาม ครับ สิบสอง หนึ่งร้อย เอฟ นะครับ สี่ Core แปด Thread Turbo สี่จุดสาม ครับ แรม สิบหก จิก ดี ดี อาร์ โฟร์ Bus สามพันสองร้อย จาก Viper Gaming โคตรสวยฮะลองหรี่ไฟดูครับ นี่ฮะ แรมเป็น อาร์ จี บี อย่างนี้เลย แล้วก็มาพร้อมกับ เอ็ม ดอท ทู NVMe ห้าร้อยสิบสอง จิกนะครับ แล้วก็การ์ดจอ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ สองศูนย์หกศูนย์ Super เป็นตัว แปด จิกนะครับ Power Supply Aerocool หกร้อย วัตต์นะครับ แล้วก็ใส่อยู่กับเคส Tsunami Vision หนึ่งสองหกสอง ตามนี้เลยพัดลมในเครื่อง สิบ ตัว ชุดน้ำ สาม ตอน สามร้อยหกสิบ มม อยู่ด้านบนนะปั๊มน้ำโลโก้นะครับเป็นโมเดลใหม่จากแบรนด์ Tsunami นั่นเองนะครับผม แล้วก็เมนบอร์ดตัวนี้เป็น แซด หกเก้าศูนย์ จาก Gigabyte นะครับผม อ่ะโอเค ตามนี้จบเรียบร้อยทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง ตัวนี้สภาพกริบจริงๆครับ การ์ดจอมือ สอง ร้านเราไม่มีสนิมไม่มีเกลือ พัดลมไม่สั่นไม่คลอนไม่ดังแน่นอนอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะโอเค สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ ราคาเฉพาะตัวเครื่องของใหม่ทั้งหมดประกัน สาม ปี ยกเว้นการ์ดจอเป็นมือ สอง รับประกันร้าน หนึ่ง ปี จบหล่อๆอย่างนี้ตามนี้จากร้าน BossPC เล่นได้ทุกเกมทำงานตัดต่อออกแบบได้ที่เครื่องนี้ครับ แล้วก็รีโมทเปลี่ยนไฟมีให้ดูแบบนี้นะครับ ปิดไฟได้เมียไม่ด่า เปิดไฟคืนได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีได้ตามใจต้องการ ผมค้างไว้ที่สีเขียวก็แล้วกัน จบตามนี้ครับ ฝากไว้ด้วยครับ จากร้าน BossPC จอมีให้เลือกหลายแบบนะครับ อย่างจอนี้ก็ราคา ห้าพันห้าร้อยเก้าสิบ เอ็ม เอส ไอ โค้ง ยี่สิบสี่ นิ้ว เจ็ดสิบห้า เฮิร์ตซ์ภาพโคตรสวย สั่งเครื่องพร้อมจอของแถมเมาส์คีย์บอร์ด แผ่นรองเมาส์แบบยาวเหมือนเดิมนะจ๊ะ